ไม่ใช่โอเค
เปิดโอเพน
เราอยู่ตรงไหนครับ
นี่
ใช่เราอยู่ตรงนี้
บอกกี่ครั้งแล้วอย่าพับแผนที่
พี่อย่าพูดอย่างนั้นผมโดนด้วย
อืม
มันจะมีอยู่พวกแคบๆอยู่ที่ ทีวีเลยแหละ
พวกเรา เอาเลยเอา
เอาเลย
เอาดิ ด้านโน้นมีใครปะ ไม่ใคร เฮ้ย ไฟฉายปิด reload โดนโดน โดน โดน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  เกิดสภาเกิดบันไดใช่ไหม
เกิดบันได โอ้ยพอพี่เหรอ ขอเสริมหน้าลิฟต์หน่อยครับเยอะ
มีเยอะมากฮะ
ข้างบนมีพวกเราอยู่พี่
เดี๋ยวกำลังไปครับ ผมอยู่หลังพี่นะ
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เขารอเลย หน้าลิฟต์สีอะไร โดนพอแล้วออกไป น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน
ระวังหลังระวังซ้ายเอ้ยระวังทางซ้าย ระวังทางซ้ายทางซ้ายมีอยู่
สายพวกเราปะ สายพวกเราปะ
ไม่ซ้ายเนี่ยไม่ใช่พวกเรา
โดน คนนี้อยู่ ไม่เป็นไรครับผมก็เลยก้มยิงเดี๋ยวผมไปเกิดก่อน
เอา โดน โดน โอ้ มิกสปอนล่างนะ
เคลียร์เป็นไง
บันไดตรงนี้บันไดนั่นนะครับ
จุดเกิดอยู่ตรงบันไดนะครับผม
บันไดไหนครับ
จุดเกิดอยู่ตรงบันไดที่เราขึ้นนะครับผมไปแตะบันไดแล้วก็กลับมาได้เลย
ระวังลื่นนะกระจกด้วยระวังลื่นนะ ถูกแรงเกิดเลย
เราขึ้นอีกทางไปด้านนู้นมัน มิก โอเค ชิ มิก ชั้น 4นะ
ผมให้หน่อยผมให้หน่อย ผมจะวิ่งไปตรงนู้น
อย่าหมอบมันมีทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างบนยิงมา ข้างล่างกับชั้นเดียวกันเนี่ยยิงมามันยิงเสยขึ้นมามันเห็นเรา
ยัดรูตรงนั้นเลย
ใช่รูนั่นเลยยัดรู
น่ะกรรมการอยู่ตรงนั้นน่ะ
ใช่กรรมการข้างบน
นั่นน่ะกรรมการอยู่ข้างบน
ใช่แต่เราลงล่างเนี่ย
รูล่างใช่ไหม
ใช่แล้วก็วิ่งไปเกิด
เราต้อง
มันขึ้นมาขึ้นมากลับขึ้นมา
โดน
ไปไม่ได้เลย
โดน
ข้างบนขึ้นไม่ได้มิก มันติดบ่อน้ำมันเป็นจุดปะทะ เข้าไม่ได้ เราต้องขึ้นชั้น3แล้วอ้อมไปข้างหลังเขา อย่าตามกูมานะ ลน
เรามาเลย
โอเคไป
ไกลๆอยู่มันที่จะเห็นตรงนี้ไม่ได้ครับตรงนี้ยิงมาได้ตรงนี้ไม่มี
โล่เราอยู่หน้าแล้วแต่ไม่รู้น่าจะแตกเนาะ
ตัวแตกแล้วเนี่ย
ขึ้นทางนี้หรือขึ้นทางนู้นได้หมดเลยพี่ตอนนั้นดักเราเยอะเยอะเยอะเลย พี่ขึ้นไม่ได้เลย
ไม่ มิกขึ้นไม่ได้วะ
เอาคอนเทนต์
ตรงนี้คืออะไรครับเนี่ย
ตรงนี้ทางตันครับพี่เราเข้าไปดูกันหน่อย
เยอะเลยเยอะเลยมาเยอะเลย อ่ะโดน โทษครับโทษครับโทษครับ
พี่คิดว่าไงร่วมไม้กัน
เดี๋ยวเราขึ้นบน ทางแคบๆเห็นไหม ขึ้นตรงนั้นแหละ อาจจะมีคนดักมิก
ไม่ต้องรีบหรอกค่อยๆไป
มีทำเหี้ยอะไรนะ
ได้ไป บันไดนู้นดีกว่า
เออไปดิไปดิ ขอทางหน่อยครับ
ไม่ได้ครับอันนี้น่าจะอยู่นอกเขตเกมแล้ว
เกิดป่ะครับ เกิดไหม
เกิดอะไร
อ๋อโอเค
อันนี้น่าจะอยู่นอกโซนนะน่าจะนอกเขตเกมแล้วนะนอกเขตเกมนอกเขตเกม ขอโทษครับรายงานแล้วโทษครับโทษครับ ไม่รู้ไอ้เหี้ยต่อไปเจอก็ยิงก่อนถามที่หลัง
มิกมิกมิก มานี่
ตรงนี้เลยเหรอ
เกิดเปิดไป เปิด
นั่นไหน
ชั้น 4ห้ามเกินชั้น 4นะ
เอางี้เลยนะพี่ ตั้งปืนรอเลย ไม่ใช่โอเค
เปิดโอเค โดนโดน โดน แล้วเกิดไงเนี่ย
จะเกิดไงเนี่ย
เกิดไงครับเนี่ย
ฮะคุณโดนจับตัวประกันท่านเชิญเข้าห้องครับ
เชิญเข้าห้อง ไม่นะ
เรียบร้อยโดนเคลม
กูไม่น่าเลยกูขอโทษกูขอโทษผมขอโทษเขาจับเราเป็นตัวประกันใช่ไหม
เต้หันหลังดิเช็ดไปหน่อย
ตรงนี้ไม่มีระเบิดนี่หว่า
อันนี้ผมเป็นเฉลยแล้วใช่ไหม ผมเป็นเฉลยแล้วใช่ไหม
ปัด โอ้ส้มแบกมาหายเหรอ ตายแล้วครับตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยเพื่อนเราไปไหนอะ
เดินไปไหนแล้วไม่รู้ ไปไหน
พี่น้ำเงินอีกคนนึงอยู่ไหนครับ น้ำเงินที่อยู่ตรงนี้อีกคนนึงไปไหนอ๋อโอเค น้ำเงินเดินผ่านครับ
น้ำเงินครับน้ำเงิน
ผมดึงออกไปแล้วเมื่อกี้ ผมตายฝั่งนู้น
คุณรี tourniquet แล้วคุณเกิดใหม่แล้วคุณพร้อมไปได้แล้วครับ
ตรงนู้นเขาอยู่ประมาณ20 คน
โอ้โหเราป้องกันแล้วยังไม่ได้วางระเบิด
ยังผม
วางแล้ว
ในห้องตรงกลางไม่เห็นนะไม่เห็นระเบิดนะไม่มีระเบิด
ยังเพราะว่าสตาฟแจ้งว่ายัง
ไม่แต่ระเบิดตรงนี้ไม่อยู่มันจะอยู่โซนนี้
แต่ยังเห็นคน
แต่ห้องตรงนี้ไม่มีระเบิดโอเคแต่คนเยอะ
ขวาไม่มี
เราเข้าไม่ได้
ระเบิดอยู่ซ้าย
ได้ตัวนึงได้ตัวนึง
แผนเดิมไหม
รีบอีกแล้ว
เข็ดปะ
เจ็บดิ
เอาดี
โอ้โหเขาไม่ให้ใช้ลิฟต์ ได้พี่ระเบิดอยู่ห้องฝั่งนู้น ด้านซ้าย ด้านขวา
แม่
ไอ้เหี้ยผมขี้เกียจเดิน ไอ้เหี้ยออกลิฟต์มาเรียบร้อยเลยแบบ คุณเลย
โอ้
ข้างบนสระว่ายน้ำเป็นไงบ้างครับสระว่ายน้ำเคลียร์ไหม
ติดอยู่ฮะ
ข้างล่างมาติดตรงนี้ป่ะแล้วก็
ติดหมด
เกิดเขาหมดแล้ว
โดนดักทางลงทั้งหมดเลย
แล้วจุดเกิดแล้วก็ ไปไหนต่อไม่ได้แล้วเขาก็เกิดยิงเกิดยิงอย่างเดียว
ใช่ชั้นสองตรงหน้านู้นอ่ะแต่มีชั้นสามตรงเนี้ย แถบเนี้ย
ลองดูก็ได้
ยิงไปฝั่ง
ขอโทษครับ
เรามีกล้องอ่ะ เรามีกล้องอยู่แล้ว
มันต้องมีมุมสักมุมที่ยิงได้ดิวะ ได้วนขึ้นจังสิ คือตอนนี้มันติดไง มันดันไม่ได้อะคนมันเยอะเกินไป
เขาอยู่หัวเราฝั่งนู้นเยอะ
เชื่อวะ ยิงมาเหรอ มันยิงมาเหรอ
ชั้นสอง
มึงเห็นห้องนี้ไหม เนี่ยอยู่ในนั้นแหละ งานเราเข้าไวออกไว คนน้อยยิ่งดี
แต่แม่งอยู่เยอะจริงเลยตกใจเลยขึ้นไปออกลิฟต์มา กูไม่คิดว่ามันจะหนักเยอะขนาดนี้
เงียบนะเงียบเงียบเขาอยู่ข้างหลังเขา สะพานบนมีอีกชั้นไหม
มันขึ้นไม่ได้แล้ว
ทำไม
ตัน ไม่มีบันได
<coughs>
เสียงระเบิดไม่ได้ยินเลย